เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน เกาะกันนะคะ มันก็มีกระน้มค่ายกันนะ อ้าว เลี้ยวแต่ใดอะ ไปขี้กาแล้วอุ้ยวิวสวยมาก เปิดไฟแล้ว เราจะเข้าไปข้างในกันมา คลิปนี้จะถ่ายให้ดูแบบยาวๆไปเลย ไปเดิน ดูเกียดเอียดแต่บุญก็มาออกกำลังกายดีดีพอเติบมา
โอ้ยเมื่อไหร่พี่เลย
ขี้คลาน ไอ้ก้อนเดินก็เอาปันที่ประทีปออมมาถึงก้อนก็มากล่าวอยู่แถวนี้ก็มี
เดี๋ยว แม่ในครอบครัวไหมทำงานกันนะ ไม่รู้เพื่อนไปเป็นเพื่อนไม่ไปหรอกเรื่องของผู้ใหญ่
และครอบครัวไหม <laughs> เดี๋ยวนี้และครอบครัวกับบ่ไปมา ไม่เกี่ยวเลย
เรื่อง ไปเป็นเพื่อนแม่ เรื่องของผู้ใหญ่
เกาะแห่งการเรียนรู้ โอ้มีปลากันนะ หอสีลำดวน
ไม่หวังป่าเมหมาบอกกับเรื่อง
ไม่ได้ผ้าวันนั้นนั่นเมก ก็นอน แป๊บเดียวก็อีนอนก็เลยไม่ได้มา มัน ก็ตามเดี๋ยวไปไม่เลยปลา อายอย่าไปเหล่าเลย ลังเรากันไปมา ว่าแป๊บเดียวนี่แม่แก่ๆนี่ไปเหล่ปลาเนี่ย ข้างในมันไม่ได้เล่นในน้ำแบบนี้แล้วโน่นมันอยู่ในห้องแอร์นะก็เลยบอกเมียอยู่ แกเอ็นนู่นหนังทำงานนี่แกเลยเข้าห้องแกว่ากันหนังอยู่เดี๋ยวเล่นกันนี้กวนนู่นเรา
คือไอ้ส่องยาเนาะ
ฮะ
ที่ส่อง เยียนมันรุดออกมา
อืม
แม่รีดแล้วติดแป๊กเลย ตอนนี้เรื่องอะไรแม่ ไม่มีสักอันเลย อาป้าก่อนเรื่องงับงับก็มัน
เหรอ เออเอา ไหนล่ะเจ๊ฝนอยู่ไหนล่ะ
อ่ะ คนไหนวะ
แฟนเจ๊ฝนไงรู้จักติ
โอ้
เจ๊ฝน แม่ครัว
เรา
โอ้ยโน่นโน่นโน่น
ไหน
อุ้ยเจอผู้สาวกับผู้บ่าวนะคะ เมากลางละกายเหรอเนี่ยใส่ชุดเนี้ย
ฝนฝน บอกไอ้สีมาเป็นตัวอย่างหน่อย
โอ้ยช่างมันเถอะมันมีธุรกิจ
เหรอกินดียังกินดียัง
ขายของ
เออ
ขายอะไร ไป
ไป
เดี๋ยวไปเดินรอบนอก
พาน้องมาเดิน
เดินหน่อยเดิน
ไปทำไมรอบนอกไปเสร็จแล้ว นี่อ้อมทางนี้เราออกทางนั้นมา
เดี๋ยวระวัง
ไม่มีนู่นเลยเราต้องออกไปทางนั้นนึงค่ะไปริมนู้น ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองศรีสะเกษ เป็น ที่พาเด็กมาทัศนศึกษา ไกลมากมาก <laughs> มาไกลไกลอนุบาลวัดประตู
ได้เขียนนี่ไหม
แล้วก็สวนสมเด็จ แล้วก็จะออกไปทางริมฝั่ง ริมน้ำ อันนี้มันจะได้กิโลนะข้าวนี่นะ ไอ้นูน3.5ที่ข้าวนี้แต่ไหนนะเซ่ติ
4 โล 5 โลแล้ว6
ฮอกดิ
โล
ฮอกโล แต่ว่าจะคงอย่ามาได้มันเปรี้ยวเว้ย
ไม่ข้ามแล้วเว้ยจ้ะ เธอจะบอกว่ามาตี
นี่แถวนี้น่ากลัว
5 ว่าแหละ ตี 5:20แล้วเหรอ
น่าคนไม่ไก่ข้าวไม่ละแถวนี้คนไม่ไก่มาไหม
อืม
มันเปรี้ยวไงเนี่ยข้างล่าง ไปทางไหนล่ะทางนี้ เดี๋ยวผิดทาง ถ่ายต่อไป เวลาถ่ายคลิปห้ามนินทาคน โอ้ย วิวดีมากทางเดินรอบเกาะ โอ้ใส่ถุงเท้าสองชั้นมันตีนมันหนีบเว้ยเจ็บตีน ไงล่ะ โอ้ยไม่ตึงหรอก เอามา ตรงไม่ตึงหรอกเตีย อ่ะ กล้องจะม้วนไหมล่ะเนี่ย ถึงมา
ไม่มีโยนมัน
เอาก็เลี่ยมเลี่ยมก็ว่าแต่โยดพี่แล้วติดกลาง ติดตำๆมันก็หมดเร็วเลยเนาะ ไม่มี
จะรอบที่แล้วเนาะ
<laughs> ไม่มียอดมีแต่ใบแก่ บอก นี่มีแต่ ยอกนะ ขนาดต้นยอกไม่มียอดเลยมึงอะไรกินมดก็ไม่รู้
อืม
นอน โอ้ โน่นเมื่อกี้เรามาทางโน้น ด้านโน้นแล้วเราก็เข้ามาทางในเกาะ แล้วก็เดิน รอบเกาะชั้นใน เมื่อกี้มาทางรอบเกาะชั้นนอก ก็เดินอ้อมไปออกอีกด้านหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูอีก ช็อตหนึ่ง เดินไป ไปสว่างไสว ถึงลานกิจกรรมแล้ว ลานกิจกรรม วันลอยกระทงตรงนี้นะคะ
บอกไอ้ บอกไอ้แป๊กว่า ลูกน้อยเปียกสูงกับเจ้าเรื่องนี้มันจะเปียก
อุ้ย จะรถลุงน้อยลุงน้อยไปกัน
มา
<laughs> เอา เออ อุ้ยวิวสวยมากเลย นี่ลานจัดกิจกรรมของ จังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ก็เทศบาลเลยไหมล่ะ
ได้ทุกวันพุธ
เอาพูดเลยไม่คานเหรอ
ไม่คาน
ไม่คานแล้วจ้า
คานก็คือกัน
เออใส่ทุกวันพุธ อ้าวไม่ใช่วันจันทร์ล่ะ โอ้ ขี่รถในน้ำไม่ใช่ขี่รถในน้ำบื้น โอ้ชิวเลย โอ้ น้ำกระจุยกระจาย ไกลนะ อย่าเล่แต่คืนนะเวียนวัว <laughs> โอ้ วิว เอา ปล่อยวัยรุ่นก็เดินไป งอนขึ้นอ้อคอยฟัง อ้อนขึ้นนะเราเปลือกตอนย้อนอุบาลไปบึงพาเด็กมา ทัศนศึกษาเนี่ย ขึ้นเส้นเมืองนี่หมดเลยนะ
อืม
แต่ว่านายกไม่สู้ขึ้นล่ะ แต่มุกดาหารก็อ้อนขึ้นอยู่ที่นึง หอแก้วเนี่ย โอ้ย ส่องให้ดูหอ นี่หอสูง เรียกหออะไรนะ นี่ ศรีสะเกษเราก็มีนะจ๊ะ เราจะเวียนออกทางนี้นะคะ ออก เข้าป่าหาทางออกไม่เจอ แล้วก็ออกต่างนี้พอดี เลี้ยวขวามัน
ขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวา
เออนี่ตรงไปไปออกข้าง
มันแต่บ้านวันนั้นที่เราไป
ไหนล่ะ
นี่ไง มัน มีตังมันก็ต้องมีตังไปละมีตังมาอุ้ยมันรัวเปื้อนอ่ะ
ไม่จ่ายแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ที่เป็นยังไง
ฮะ
เออไปไม่ได้
อันนี้ก็ออกลานนี่ไง
เออ
เออไปฮะไป ไปดีๆด้วยนะไม่จะไปออกผ่านเหรอ เวียนรอบข้างหน้าจะมา
มันน่าจะเวียนแต่นี่ออกได้เลย
เออเอาไป โอ้ย อะไรกบก็ไม่รู้ ไป
มาเดินนั่นเด็กสมัยเป็นต่างเปลี่ยนเนาะ
อุ้ยจริงเหรอ
เออตักติดตุยแต่ไหน ตอนกลบตอนได้ เดี๋ยวขึ้นหลบกลบตรงนั้นเดี๋ยว
โอ้เบิดนะเนี่ยนะ
เออ
เอาไปถ่ายคลิปไปด้วย บันทึกหลักฐาน กลางวันบรรยากาศดีจะร่มรื่นแต่กลางคืนมืดแล้ว
อืม
โอ้ย ยกตีนไม่ขึ้นละ
นะ
ดุดพื้น จะไปซื้อยาลดน้ำมูกให้ใจบุญตัก เป้งยาหมด หาทางออกเจอแล้วจ้า
เดี๋ยว
เกาะ
ไม่เคยเข้า
ห้วยน้ำคำฮะ
เดี๋ยวมีวงเวียนมันไม่เคยเข้ามาเดินเลย
โอ้ยเขามีนานแล้วนะเนี่ย
แต่ไม่มีอะไรเลยเดินกับติดตุย
เหรอ อืม
มาต่างเงี้ยเวียนต่างริมเนาะมันเป็นทางเดินเฉยๆนะ
แต่ก่อนก็จะมีรถสามล้อตั้งไว้ด้วยกัน
อืม
เกาะห้วยน้ำคำ มืดแล้ว ถ่ายหนึ่งรอบเดี๋ยวก็ไปเจอต่างออก
อืม
ฟังทางนี้คนไม่เคยมากัน
อืม
จะไปแต่ฟังหลังงู
จริงๆตลาดมันน่าจะหมดไปไหม
ตลาดก็ไม่ควรของมีไฟเยอะ
เดี๋ยวมาเดินนู่นนะ
อืม
รอบเล็กนะ
อืม
แต่ก็มาอยู่ได้ใจเนี่ย ไม่พ่อกันเลยไม่เจอตัว
อืม
แต่ตอนมาไม่ได้เรื่องเลย
อุ้ยนานมาก
นานมากเลย
อืม เป็นคนเมือง <laughs> เป็นคนเมืองจำนวนมาก
อืม
นานมากแล้ว โลกนี้ก็ดีนะแขดีนะ แขดีนะป่าปะนะ แข บิดไปริบไปลไปละนะ มันไกล
ที่เข้าห้องน้ำไม่เตือนกันที่หนูคน
มัน มาเปื่อน
คือมันรอบใหญ่นะ
อืม
ที่หนูมันก็
มีเพื่อนเนาะ
คือไปหนังคุยบางทีก็ได้รอบมีกล้องกินก็หยุด
อืม อืม
ไปแช่ได้รอบก็หยุดได้แล้วของมาหยุด
กิน เออ เราก็จะเจอทางออกแล้วนะคะ จบคลิปพอดีเลย แบบนี้ก็ดีนะเล่นได้ดีนะเนี่ย
มันได้เดินงานจะบงว่า
เหรอ
มันจะรับ
อืมน้องนี่รับดีหมด ออกไม่ออกก็รับ
รับได้ทุกคืนนั่นเนาะ
วัวขำเลยแต่ว่าวัวลุงเตือนแล้วเนาะไม่รับ โอ้ยไฟสวย
โอ้ย ตีเจียวขึ้นเข้าห้องน้ำแต่มันก็นอนได้ไหม
ไม่รับเมื่อไม่ก็รับกลัว กลัวตื่นสาย
นู่มันต้องมีภาระต้องไปไง
กังวลไงเออ
เออ
แต่สีเซ่แล้วนี่ ตีซ้ำบอกว่าถ้าตื่นมาตีเซ่คุยกับคุณทิพย์ได้ละ
เหรอ
เออแต่ว่ากรรมนี้ ไม่ต้องคุย
อืม
รับ เอาถึงทางออกแล้วค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ